เปิดสาเหตุทำไมกิ๊กรุ่งนภาต้องอัดคลิปโพสต์แซะความจริงเป็นไงมาดูกัน ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพับออนอนง Perfect Powder
ถึงกูฟ้องไป แล้วมึงไม่มีปัญญาหามาให้กู กูก็จะฟ้อง แล้วก็ประกาศให้วงศาคณาญาติ ญาติโกโหติกา เชื้อสายวงตระกูลโคตรเหง้าเผ่าพันธุ์ศักราชญาติพี่น้องของมึง ได้จารึกว่าลูกหลานของมันได้ทำชั่ว แย่งผัวชาวบ้าน ปล่อยวางเถอะ ปลง ถือไว้มันก็หนักว่าเป็นอย่าง กูถือไหว
ย้อนรอยนะคะ เหตุผลที่ว่าทำไมคุณกิ๊กรุ่งนภาจึงชอบโพสต์แซะสามีเก่าและทางครอบครัวสามีนะคะ
คลิป
จนชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยเริ่มคิดว่าเธอน่ารำคาญทำไปเพื่ออะไรวันนี้ทาง
เดี๋ยว
mayahotnews จะพาผู้ชมไปย้อนรอยด้วยกัน จะเป็นอย่างไรมารับชมกันจ้า คุณกิ๊กรุ่งนภา นักร้องลูกทุ่งสาวร้อยล้านวิว เปิดใจส่งท้ายปีเก่านะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ให้กับทนายความยื่นฟ้องเมียน้อยนะคะ เรียกเงินถึง สาม ล้านบาทหลังเซ็นหย่ากับอดีตผัวนักฟุตบอลอย่างคุณเฟิร์สนุกุลจิตให้แล้วค่ะ แต่ฝ่ายหญิงนะคะไม่ยอมเลิกตอแยแถมยังโจมตีให้ร้าย โดยฝ่ายกิ๊กรุ่งนภานะคะ ยังต้องเลี้ยงดูลูกชายวัยสองขวบเจ็ดเดือนเพียงลำพังอีกค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นเรื่องที่ต้องแยกทางกันนะคะ ตนเนี่ยเป็นคนที่ซื่อตรงกับสามีตลอดค่ะ แต่ก็มาถูกหักหลังตนเองเนี่ยต้องทำงานพร้อมกับเลี้ยงดูลูกชายค่ะ
ซึ่ง
โดยทางฝ่ายชายก็เป็นนักฟุตบอล ต่างคนต่างทำงานไม่ได้อาศัยอยู่ด้วยกัน ใช้ชีวิตเหมือนครอบครัวปกติ จนกระทั่งมาจับได้ค่ะว่าฝ่ายชายนั้นหายไปถึง ห้า วัน และติดต่อไม่ได้ค่ะ และทราบว่าฝ่ายชายเนี่ยได้มาขอยืมเงินรุ่นน้องที่ตนสนิท ซ้ำยังนะคะมีเรื่องที่มีหญิงอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ กระทั่งนะคะทางเฟิร์สได้ออกมาสารภาพว่ามีภรรยาน้อย และทางภรรยาน้อยก็อยากเจอตน แต่ตนไม่พร้อมที่จะเจอ เพราะต้องการที่จะเคลียร์กับฝ่ายชายก่อนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คุณกิ๊กรุ่งนภาก็ได้บอกนะคะว่าล่าสุดได้ให้ทนายความยื่นฟ้องกับฝ่ายหญิงไปแล้วนะคะ ซึ่งมีข้อกฎหมายปกป้องรักษาสิทธิ์ของภรรยาหลวงอยู่แล้ว โดยตนได้เรียกค่าเสียหายเป็นเงินจำนวนถึง สาม ล้านบาทเลยทีเดียว ทีแรกนะคะ หลังจากได้เซ็นใบหย่าคิดว่าจะฟ้องร้องกันค่ะ
ไม่
แต่คนที่ไม่ยอมจบก็คือฝ่ายหญิงที่เป็นภรรยาน้อยนั่นเองทำให้ตนต้องออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของตนค่ะ จึงต้องใช้กระบวนการทางกฎหมายจัดการแทน คุณกิ๊กยังบอกอีกนะคะว่าพอหลังจากที่หย่ากันแล้ว สามารถที่จะฟ้องร้องฝ่ายหญิงได้ภายในหนึ่งปี ที่ผ่านมาตนเองได้ให้อภัยมาครั้งแล้วครั้งเล่า ทางฝ่ายหญิงก็ยังไม่ยอมหยุดที่จะออกมาโจมตีตนค่ะ และยังคิดว่าเขาเป็นฝ่ายชนะตน ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าชนะส่วนไหนหรือเรื่องอะไรเลยค่ะ
เข้ามาก่อนค่ะ เข้ามาก่อนโดยที่หลักฐานชัดเจน โดยที่มีรูปภาพ มีรูปถ่าย หลักฐานแชท แล้วก็แม้กระทั่งเพื่อนๆ เพื่อนๆของเขาก็มีส่วนรับรู้ในเรื่องนี้ อันนี้คือก่อนรู้ก่อนหย่า คบกันก่อนหย่าแน่นอน สองเดือนค่ะ เหมือนอยู่กินกันเป็น อยู่กินกันเลย อยู่กินกันเลย โดยที่เราก็ยังใช้ชีวิตปกติ เราก็ยังแบบใช้ชีวิตครอบครัวแบบปกติจริงๆ ไอเนี้ยมันเป็นการสวมเขาโดยแบบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ในวันที่เคลียร์กัน เขาก็แสดงตัวนะว่าเขาเป็น เป็น ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ใช่ แม้กระทั่งหลังจากที่เคลียร์กันเสร็จ เขาก็ต้องการเคลียร์อีก ตอนนี้กฎแห่งกรรมอ่ะ มัน มันอาจจะดูช้าไป แต่กฎหมาย มันอาจจะเร็วกว่า เขาใจดีด้วย ก็ควรจะจะพอได้แล้ว ควรจะสำนึกได้บ้างแล้ว แต่ถ้ายังสำนึกไม่ได้ อะไรก็ตามนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่ากิ๊กพร้อมนะ ทางนั้นพร้อมหรือเปล่า